และในขณะนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทน์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีและทรงจุดไฟที่ชนวนซึ่งตำรวจวางชูถวายนะครับ พระราชทานเพลิงทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทน์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทน์ส่วนพระองค์ครับ
สำหรับการออกแบบช่อไม้จันทน์เพื่อใช้ในงานพระราชทานเพลิงพระศพนั้นนะคะนายนิยมกลิ่นบุปผานักวิชาการช่างศิลป์ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ออกแบบช่อไม้จันทน์ค่ะได้ดำเนินการออกแบบช่อไม้จันทน์นะคะเป็น3แบบด้วยกันค่ะแบบที่1สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะประดิษฐ์เป็นลายใบเทศเปลวค่ะ สำหรับแบบที่2นะคะสำหรับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระบรมวงศานุวงศ์ประดิษฐ์เป็นลายใบเทศแท้ และแบบที่3ค่ะสำหรับพระองค์เจ้าและสมเด็จพระราชาคณะจะประดิษฐ์เป็นลายใบเทศเล็กค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทน์ครับ และหลังจากนั้นทั้งสองพระองค์จะเสด็จลงจากพระเมรุไปประทับที่มุขหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์นะครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์นะครับ ทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทน์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทน์ครับ
ในเรื่องของดอกไม้จันทน์นั้นนะคะก่อนถวายพระเพลิงพระศพนั้น